ใจได้เลยนะซัพพอร์ตน้องสายคนนี้ด้วยนะครับใช่แม่ค่ะเป็นคนดสายเป็นคนดสะกดสายอีกสิบออเดอร์นะครับโค้ไปอย่าเพิ่งโหดเอาเลาเยอะมันจะปิวนะถ้าเดับยิวมันจะปิวนะแปดครับอีกแปดออเดอร์แปดออเดอร์แปดออเดอร์ขออีกแปดออเดอร์ได้ไหมคะหมดแล้วไม่ได้ เปไนอะไนี่้หรอับีกกี่ครับอีกกี่ยังแปับกันสานาทีอีกแอีกสนาทีครับทุกคนอีกแปออเดอร์นะคะแม่พี่ขอหน่อยได้ไหมคะอีก7ดออเดอร์ค่ะใช่เรื่อยๆก้ตะกาให้อี่หลาอค่ะ ทุกคนเก่งมากเลยนะีาโอ้โหเขาดาแวเขาด่โอ้โหสาวด่าแนาทีครับอีซนาทีครับกดงกดรับกดเลยครับเลยครับคือจะมีกดนกดกดทำไ่เป็นอ่ะอีกสาออดร์ ขายยาส <sm> ีฟันค <com> ่ะต่อนนี้มีโปรอยู่นะคะสามหลอด290บาทค่ะกดโปไปก่อนเลยค่ะยังไม่ต้องรู้ขายอะไรกดไปก่อนกดไปก่อนค่ะกดไหงหลาเนี่เด้อจ้าดื้อเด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 ้อ แม่แม่อ <Goodnight, S 1> <hire S 2> ีกหนึ่งออเดอรอีกหนึ่งอดอรด้อดงเด้อได้ดงด้้ดเด้ตึงึงตึงเ้าลยบ้านยอดยอดขายท้งมครับ1 0 0 0ี่อเฮ้ยพีเซนเตอร์อยู่ไม่ไกลเ้ยย เจ้าของแม่เจ้าแ่าดเ็นกันแม่อ่าสัแล้วเลยเซ็นเซกันเลยจาอีกน่าทีสุดท้ายนะคะใครยังไม่กดลกดเลยนะคะหน่าทีสุดท้ายกันดองดองดอง่ดองดองดองดงดองดองเี่ยเฮ้เฮ้ลก็ดีแต่วิกี้แนนี้ลงในแก๊ดองวรับ อยสนใจอยู่รีบกดเลยนะครับอีกหนาทีสุดท้ายนะคะนะทุกคนคือต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบว่าโปรแฟกเซลนะครับทุกคน3นะครับคือจริงๆปกติเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ย290รบโปรไลฟ์นี้สกล่อง290แต่ว่าแฟกเซลตอนนี้นี่3กล่อง290นะผมอีกหนึ่งนาทีไม่ได้หรอไอเลิศติ๊กตอบได้หมดมันเป็นแค่อันนี้ โอเคเราจะหนีไปแล้วนะครับทุกคนเพ<ส>ื่อผมไปยืนยิ้มอยู่หน้าหน้าแบบว่า,บบววาหน้าแบบว่าหน้าแบบว่าก็เพื่อไม่ได้ไม่ได้พูดให้ฟังหรอกนะครับเพื่อเจ้าของแบรนด์จะอุปถัมภ์ไปเป็นพรีเซนเตอร์ติดป้ายวิวบอร์ดหน้าสนามบินผมยืนยิ้มอยู่หน้าสนามบินขับรถมาจจกสุวรณภูมิแล้วก็เจอหน้าตัวเองตือนตือนอ่ะอาตเตือเออ ก็ขอบคุณทุกคนมากอุดหนุนนะครับดีใจที่ทุกคนมาอุดหนุนนะครับแล้วก็วันนี้อแอมเต้นไม่อยู่เลยขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาดูนะครับก็ครั้งหน้าเราจะได้เจอกันอีกนะครับก็ใครที่กดไม่ทันหรือเพิ่งมาเห็นอะไรอย่างนี้ก็ครั้งหน้าเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวว่าครั้งนีจะเป็นยังไงเป็นโปรอะไรนะครับทุกคนก็รอติดตามนะครับก็ใครที่ใช้แล้วดีก็อย่าลืมบอกต่อกันนะว่าแบบว่าแล้ว